น้องห้าเดือนกว่านะคะ นั่งได้แล้วนะคะ ป้อนข้าวปั่นได้ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ค่ะอยากจะ test ด้วยตัวเอง ถ้าสมมุติว่าสี่เดือนนะคะ ให้คุณแม่ test ดังนี้ คุณแม่ลองจับลูกนั่ง ลองจับลูกของตัวเองนั่ง แล้วดูซิว่าลูกนั่งได้แล้วยัง หนึ่ง จะกินข้าว ลูกต้องนั่งได้ ลองจับนั่ง นั่งได้ไหม อ่าถ้านั่งได้ผ่านค่ะ คุณอลิสลาขอบคุณค่ะ คุณแม่ เอ็ม สิบเอ็ด ขอบคุณค่ะสอง ลูกคอชันแข็งไหม โดยทั่วไปถ้านั่งได้คอก็จะต้องชันตรงแข็ง ถ้านั่งได้คอชันตรงแข็งอ่ะผ่าน ต่อไปลูกอะค่ะ เห็นใครกินอะไรก็แบบอยากจะกินตามไหม อยากกินอยากกินพ่อแม่ แม่โบขอบคุณค่ะนะคะเนาะ หรือแบบเฮ้ยเห็นของอยู่ตรงหน้าแล้วอยากคว้าหมับคว้าหมับคว้าหมับเข้าปากไหม หรือเห็นเอ่อคุณแม่เอาช้อนตักนมแม่แล้วยัดใส่ปากเขาอะค่ะ เขาแบบกลืนไหม เขาไม่ได้เอาลิ้นดุนอาหารออกมาไหม ถ้าสี่เดือนลูกแม่นั่งได้คอชันแข็ง หยิบจับอาหารเข้าปากได้ ไม่เอาลิ้นดุนอาหารออกมา ถ้าเข้าเกณฑ์ตามนี้ให้ลูกกินข้าวได้ แต่ถ้าไม่เข้าเกณฑ์รอก่อนหกเดือน ง่ายๆแค่นี้เลย อีกครั้งหนึ่งนะ จะให้ลูกกินข้าวได้ ถ้าอยากจะกินที่สี่เดือนให้หมอประเมิน ลูกต้องนั่งได้คอชันแข็ง หยิบจับอาหารเข้าปากได้ ไม่เอาลิ้นดุนอาหารออกมา ถ้าเข้าเกณฑ์ตามนี้กินเลย แต่ถ้าเอาแบบสบายใจปลอดภัยไร้กังวล ไม่ต้องมานโมตัสสะนะโมตัสสะจะรอดไม่รอดนะคะ หกเดือน โอเคไหมคะ จบง่ายแค่นี้